นายเจตนา แดงอินทวัฒน์
คณะกรรมาธิการ ท่านที่ปรึกษา ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านชวนชื่นบุญญานุศาสตร์นะครับ ท่าน ได้มอบหมายให้ผมมา ที่หลายๆท่านได้ทราบอยู่ที่จังหวัดนี้ อย่างเช่น คราวที่แล้ว นะครับ เป็นแหล่งผลิต กล้วยไม้ส่งออกมีระบบชลประทานที่ครอบคลุมพื้นที่ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองสามครั้ง นะครับ ก็ถ้าตั้งใจผลิตจริงๆนี่ก็ปีหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณสัก
แต่ดูให้ดีแล้วในปัจจุบันนี้เป็นน่าเป็นห่วงนะครับ ผู้ปกครอง
ต้องชวนมาคุยก็คือสอน ต้องเดินป่าก็เลยชวนกันไปนั่ง